4 ประตูยกสูงแต่งชุดแต่งรอบคันดาวเพียง 29,000 จะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นุกจะพาลูกค้ามาชมกับเจ้า All New Triton 4 ประตูยกสูงคันนี้ค่ะ แต่งชุดแต่งให้รอบคันนะคะ และคันนี้นะคะ แต่งเป็นในชุดแต่งของ Victor ค่ะ เดี๋ยวนุกแจ้งก่อนว่าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 820,000 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ในรุ่นโปรนะคะเดี๋ยวนุกพามาชมค่ะว่านุกติดตั้งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้นุกก็ได้ทำการติดเป็นโลโก้ Mitsubishi ตรงนี้มาให้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นกันค่ะ ไฟหน้านะคะ กับไฟตัดหมอกตัวนี้เราครอบเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเช่นกันค่ะดำเงาดำด้านนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าขอเป็นเซตแบบดำด้านนะคะ นุกจัดให้เลยค่ะ ถัดมาด้านล่างเลยค่ะ พระเอกของเราเป็นชุดแต่งชายกันชนด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นของค่าย Victor นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับหูแดงแบบนี้สวยๆเท่ๆนะคะ มาต่อที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะเขาก็มีคิ้วล้อมาให้นะคะ เป็นคิ้วล้อที่ออกแบบมาได้สวยและลงตัวมากเลยนะคะ เหมาะกับเจ้า Mitsubishi Triton 4 ประตูของเรามากเลยค่ะ และที่สำคัญด้านล่างของเราเลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นุกทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กมาเวลคลิปเงินตัวนี้นะคะ แม็กเรามีให้เลือกหลายแบบค่ะ แล้วก็มาพร้อมยางออฟโรดสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ สายออฟโรดห้ามพลาดค่ะ ถัดมาด้านบนค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ นุกก็ครอบเป็นสีดำด้านมาให้ลูกค้านะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วก็ด้านบนของเรา นี่เราก็มีราวหลังคามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสวยงามนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบใช้งานจริง ตัวนี้แจ้งนุกได้เลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์เราติดตั้งให้ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็เบ้ากันรอยตรงนี้นะคะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วนะคะ ยังกันรอยขีดข่วนได้ด้วย ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลย 40 60 80 ค่ะ ที่สำคัญด้านล่างตรงนี้เลยค่ะวิกเตอร์เขาให้กาบข้างกันกระแทกมาด้วยนะคะ ตัวนี้ออกแบบสวยๆนะคะทำให้รถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ และเรายังติดสติกเกอร์ลายโคนมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 24 แบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย หรืออยากจะติดเป็นชื่อตัวเองตัวนี้ทำได้เช่นกันค่ะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้นุกก็แถมมาให้เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ไททันสปอร์ตสีแดงตัวนี้นะคะ ตัดกับสีดำบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยค่ะ และตัวนี้ค่ะ เราจะขาดไม่ได้เลยค่ะ พระเอกของเรา roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็ก Outlander Hunter นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะคะ แข็งแรงแข็งแรงสวยงาม และยังมีไฟเบรกดวงที่ 4 มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟถอย 2 ดวงที่ด้านบนนะคะ ถัดมาที่ด้านท้ายค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราให้อะไรบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะนุกก็ครอบไฟท้ายมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นในรุ่นของตัวโปรค่ะ เขายังมีกล้องมองภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ โดยรวมๆแต่งประมาณนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ มีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ซึ่งนุกจัดโปรดาวน์เริ่มต้นที่ 29,000 เท่านั้น ได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ 29,000 ผ่อนเพียง 12,000 เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามนุกได้เลยที่เบอร์ 0936353932 นะคะ หรือสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจทักมาค่ะ แล้ววันนี้นะคะนุกขอนำเสนอโปรโมชั่นดีๆกับรถแต่งสวยๆ เท่ๆ แบบนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ